Drop it.
สวัสดีครับมาพบกับผมขุนศรีขายที่ดินอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินที่น่าลงทุนมากๆแปลงหนึ่งนะครับ พิกัดอยู่ตรงถนนเลียบคลอง6ฝั่งตะวันตกนะครับตรงนี้ขึ้นกับอบต.คลอง6นะครับอำเภอคลองหลวงจังหวัด ปทุมธานีนะครับจริงๆแปลงนี้ผมเคยพามาดูรอบหนึ่งแล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตราคาใหม่เป็นราคาที่เร้าใจมากๆนะเพราะว่าราคานี้ขายต่ำกว่าราคาตลาดเลยเนื้อที่2ไร่นะราคาขาย เพียงแค่ตารางวาละ 4,000 บาทนะตกไร่ละ 1,600,000 บาทนะราคาทั้งแปลงอยู่ที่ 3,200,000 บาทนะราคานี้ ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้อย่างแรกเลยก็คือติดถนนเลียบคลอง6ฝั่งตะวันตกนะเป็นถนนคอนกรีตนะครับแนวถนนกว้าง6เมตรนะฮะ มีระบบไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าเลยนะเป็นระบบไฟฟ้า3เฟสอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนการเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้ หลากหลายเส้นทางนะครับตอนนี้มาทางฝั่งเลียบคลองและพีพัฒน์นะฮะมาจากฝั่งนี้นะฮะ วิ่งเลียบคลอง6ฝั่งตะวันตกเข้ามาเพียงแค่ 5.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองที่ดินของเราอยู่ด้านขวามือนะฝั่งตรงข้ามของที่ดินเราก็จะเป็นคลอง6นะเป็นคลองที่มีน้ำ เกือบจะเต็มคลองแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนค่อนข้างจะตกชุกนะ ฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นก็จะเป็นถนนเลียบคลอง6ฝั่งตะวันออกนะครับ ส่วนท่านที่มาทางถนนรังสิตนครนายกนะฮะมาจากด้านนี้นะฮะเข้ามาถึงที่ดินก็ อยู่ที่ประมาณ15กิโลเมตรที่ดินรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ น่าจะกว้างประมาณ20เมตรแนวลึกอยู่ที่160เมตรนะที่ดินของเราจะหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกนะถือว่าเป็นทิศที่ดีมากๆใกล้เคียงก็มีชุมชนคนอยู่อาศัยบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่หนาแน่นะโซนคลอง6นะ ด้านหลังที่เราก็จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเป็นบ้านเดี่ยวนะอยู่ด้านหลังเลยนะขอบเขตของที่ดินเราเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะ หน้ากว้างติดถนน20เมตรแนวลึกอยู่ที่160เมตรนะก่อนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินเราจะมีการสอบเขตรังวัดให้นะเพราะว่าขอบเขตฝั่งนี้มันจะเป็นร่องน้ำตรงนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะมีการสอบเขตรังวัดนอกรอบให้อีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ชาวนาเขากำลังดึงน้ำออกจากที่นาด้านหลังของที่ดินเราก็จะเป็นที่นาแปลงใหญ่นะก็จะมีการดึงน้ำเข้าออก ช่วงนี้พอสมควรนะ ที่ดินของเราจริงๆถมไว้บ้างบางส่วนแล้วนะฮะ ขึ้นว่าจะพืชขึ้นรกพอสมควรนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกต้นกระถินนะ ต้นกระถินขึ้นเต็มพื้นที่เลยฮะ ไม่มีต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่นะครับ ผมยืนอยู่ตรง ด้านหน้าที่ดินเนี่ยหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกนะครับที่ดินต้องถมเพิ่มประมาณ1เมตรนะครับเพราะว่าระดับก็จะมี ความลาดชันลงมา จากถนนพอสมควรนะ ส่วนด้านข้างถ้าหันหน้าเข้าดินด้านข้างด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นถนนส่วนบุคคลนะครับเข้าไปหาบ้านด้านใน ที่ดินของเราติดถนนเฉพาะด้านหน้านะด้านข้างนี่มันจะเป็นซอยส่วนบุคคลก็มีบ้านอยู่ข้างในหลังหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้ ก็ถือว่ามีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับแนวลึกเข้ามาประมาณ160 เมตรนะโดยประมาณแล้วกัน ถมเพิ่มประมาณสัก1 เมตรให้มัน สูงเท่าถนนด้านข้างตรงนี้ นะ ขอบเขตก็ ประมาณนี้ฮะท่านใดสนใจคงต้องรีบเข้ามาดูด่วนนะครับราคานี้ เป็นราคาที่ ขายต่ำกว่าราคาตลาดนะครับ ย้ำเลยนะราคานี้อยู่ไม่ถึงอาทิตย์แน่นอนท่านใดสนใจรีบเข้ามาดูด่วนนะ ไร่ละ1,600,000 บาทหรือว่าตารางวาละ 4,000 นะฮะราคาทั้งแปลงก็อยู่ที่3.2 ล้านเท่านั้นเองราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับครับผมก็ถือว่าเป็นที่ดินที่น่าลงทุนอีกแปลงหนึ่งนะครับ ฝากให้ FC พิจารณาอีกแปลงนะท่านใดสนใจคงรีบเข้ามาดูนะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ที่081นะ2688747ครับวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับด้วยสายฝนที่กำลังโปรยปลายพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ